ละครสั้นผีเรื่องผีจ้างหนังแห่งป่าคำชะโนดตอนเดียวจบ เมื่อปี 2532 ที่ผ่านมา มีโรงหนังแห่งหนึ่ง เขาเป็นโรงหนังที่มีคนเข้าหนังจำนวนมากแล้วเป็นโรงหนังชื่อดังด้วย และเขาก็ได้รับชื่อเสียงเป็นอย่างยิ่งมาก และมีสายเข้ามาขึ้น เป็นเบอร์ลึกลับ
สวัสดีครับลุงชัยภาพยนตร์ครับ
สวัสดีค่ะคุณลุงชัยดิฉันจะจ้างหนังผีในป่าคำชะโนดนะคะ
ฮะป่าคำชะโนดเนี่ยนะโอ้โห มือป่าแล้วนี่ก็คุณจุดจะจ้างแล้ว
ไปค่ะ
รับทราบนะครับ
แล้วสายนั้นก็ตัดขึ้น
เฮ้ยป่าคำชะโนดเนี่ยนะ โอ้ยมันป่าช้าป่าหลาหรือเปล่าเนี่ย ฉันงงมากเลยโอ้ย ไหนๆก็คนมาจ้างมาแล้วไม่ยกเลิกก็ไม่ได้ เสียงก็แปลกๆกับเสียงเอ็กโคซะด้วย เออ เวลาที่ฉันโทร ฉันต้องจัดการแล้วแหละอ่ะไปกัน โอ้โห
แล้วลูกชายก็มาขึ้น แล้วบรรยากาศก็เริ่มวังเวงขึ้นมากๆเหมือนป่าช้าแล้วก็เงียบสงบไม่มีใครมาเดินแถวนี้เลย แล้วนี่คือป่าคำชะโนดลุงชัยครับแล้วมีผู้หญิงปริศนาใส่เสื้อดำแล้วมีผู้หญิงปริศนาอีกคนหนึ่งใส่เสื้อขาวดำมายืนขวางหน้า แล้วผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่าคุณลุงคะเบรกค่ะอันนี้ถึงป่าคำชะโนดแล้วเบรกเร็วค่ะ
เฮ้ยนี่คนที่โทรมาในสายแปลกๆใช่ไหม
อ๋อคุณชัยรู้ได้หรือยังคะ ต้องฉายกันตี 4แล้วฉายจัดหนังเลยตอนนี้3 ทุ่มแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกไม่กี่ชั่วโมง แล้วหนังก็เปิดฉายขึ้น มันคือหนังผี แล้วผู้ชมก็หัวเราะกันอย่างบ้าคลั่ง เหมือนไม่ใช่คนปกติเลยเหมือนอยากกับผีสัมภเวสีก็นั่งหัวเราะที่เหยื่อกำลังจะตาย แล้วหนังฉายก็จบ
ฟรีครับ
ขอบคุณค่ะเช้าวันต่อมา เมื่อลุงชัยเจอพระภิกษุรูปหนึ่งแล้วลุงชัยก็บอกว่า
นมัสการครับท่าน ท่านครับผมไม่รู้เลยว่าอีโบแปลกๆคนนั้นอ่ะคือใครแล้วมาจ้างหนังผมแล้วบรรยากาศว่างเวงมากอยู่ในป่าคำชะโนดนะครับ อ๋อป่าคำชะโนดเหรอโยม จริงๆแล้วอ่ะป่าคำชะโนดมันเป็นป่าล้างผีมันก็ไปป่าช้าเนาะ แล้วผีตนนั้นน่ะเขาก็ตายอยู่ในป่าคำชะโนดแล้วมันหลอกให้จ้างหนังอ่ะแล้วโยมทำไมต้องไปเชื่อมันด้วยล่ะมันเป็นสัมภเวสีที่สิงสถิตอยู่ในนั้นแล้วมาหลอกจ้างหนังไอ้เบอร์แปลกๆ
แล้วลุงชัยถึงกับช็อกว่าผีตอนนั้นเป็นเบอร์แปลกๆก็คือ คนที่มาจ้างหนังจริงแล้วเขาไม่ใช่คน เขาเป็นผี แล้วลุงชัยก็ประหลาดใจมาก แล้วลุงชัยก็ไม่เชื่อคำพูดของผีคนนั้นอีกเลย จบแล้วค่ะสำหรับวันนี้ สนุกไหมเอ่ย ถ้าสนุกแล้วก็หล่อนเดี๋ยวกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ แล้วจะลงฉายรอบดึกเท่านั้นนะคะ ก็คือ3 ทุ่มถึง4 ทุ่ม ขอบคุณมากเลยนะคะที่มาดูนี้ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย